ระหว่างผู้ที่กำลังคิดกับความคิดนั้น มันเป็นคนละสิ่งกันโดยสิ้นเชิงเลย และในวันนี้เราจะใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น เพื่อพิสูจน์ความจริงข้อนี้ไปพร้อมๆกัน แล้วคุณจะได้พบกับอิสรภาพที่คุณอาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยก็ได้ เรื่องโกหกที่ว่านี้มันทำงานกับเราแบบเงียบๆและแนบเนียนมากเลยนะ มันก็คือเสียงในหัวของเราที่พูดคุยกับเราอยู่แทบจะตลอดเวลา ลองนึกตามดูนะคะว่ามันเป็นแบบนี้หรือเปล่า เสียงนั้นมันคือเสียงที่คอยตัดสินตัวเราอยู่เสมอ ว่าทำไมเรายังดีไม่พอ ทำไมถึงทำผิดพลาดซ้ำซากอีกแล้ว เสียงนั้นมันคือเสียงที่ฉุดรั้งเราเอาไว้กับเรื่องราวในอดีต มันคอยฉายภาพความเจ็บปวดให้เราดูซ้ำไปซ้ำมา แล้วก็ตอกย้ำด้วยคำถามที่ว่า ทำไมเขาต้องทำกับเราแบบนั้นด้วย และมันก็คือเสียงเดียวกันเป๊ะๆเลย ที่ผลักเราไปสู่อนาคตที่ยังมาไม่ถึง มันสร้างความกังวลสารพัด วาดภาพความล้มเหลวให้เราต้องหวาดกลัว เราใช้ชีวิตอยู่กับเสียงนี้มานานมาก นานจนเราลืมไปแล้วว่ามันเป็นแค่เสียงเสียงหนึ่งเท่านั้น เรามอบอำนาจทั้งหมดให้กับมัน เราเชื่อทุกอย่างที่มันบอก เรามีความสุขไปกับมัน เราร้องไห้ไปกับมัน จนในที่สุดเราก็กลายเป็นเหมือนนักโทษที่ถูกขังอยู่ในเรือนจำที่มองไม่เห็น คุกที่เรียกว่าคุกของความคิดของเราเองนั่นแหละ เราเหนื่อย เราสับสน เราอยากจะหยุดคิดใจจะขาด แต่เราก็ไม่เคยรู้วิธีที่จะทำมันได้เลย แต่แล้วเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อน มีบุรุษผู้หนึ่งได้ค้นพบทางออกจากคุกนี้ พระองค์ไม่ได้สอนให้เราไปทุบทำลายกำแพงคุก หรือว่าไปต่อสู้กับความคิดให้มันหมดไป แต่พระองค์ทรงชี้ให้เห็นความจริงที่น่าทึ่งมากเลยว่า แท้จริงแล้วมันไม่เคยมีกรงขังอยู่ตั้งแต่แรกเลยต่างหาก สิ่งที่พระองค์ทรงค้นพบมันเรียบง่ายมากเลยนะ แต่ว่ามันทรงพลังอย่างมหาศาล นั่นก็คือความคิดไม่ใช่คุณ แต่คุณคือผู้ที่มองเห็นความคิดต่างหาก ลองจินตนาการตามแบบนี้นะคะ จะได้เข้าใจง่ายขึ้น ความคิดทั้งหมดที่อยู่ในหัวของคุณตอนนี้ เปรียบเสมือนก้อนเมฆที่กำลังลอยอยู่บนท้องฟ้า บางทีมันเป็นเมฆก้อนใหญ่สีเทาหม่นที่ทำให้เรารู้สึกเศร้าและหดหู่ บางทีมันก็เป็นเมฆสีขาวปุยๆ รูปทรงสวยงามที่ทำให้เรารู้สึกสุขใจและเพลิดเพลิน หรือบางทีมันก็เป็นพายุเมฆที่น่ากลัวที่ทำให้เราโกรธแล้วก็สับสนวุ่นวายใจ ก้อนเมฆเหล่านี้มันลอยมาแล้วก็ลอยไป มันเปลี่ยนแปลงรูปร่างของมันอยู่ตลอดเวลา มันไม่เคยหยุดนิ่งเลย แต่ตัวตนที่แท้จริงของคุณนั้นไม่ใช่ก้อนเมฆเหล่านั้นเลยแม้แต่นิดเดียวเลย ตัวตนที่แท้จริงของคุณก็คือท้องฟ้านั่นเอง ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ที่สงบนิ่งที่เป็นพื้นที่ให้เมฆทุกๆก้อนได้ลอยผ่านไป ท้องฟ้าไม่เคยเป็นทุกข์เป็นร้อนไปกับเมฆฝนที่ลอยเข้ามา และท้องฟ้าก็ไม่เคยดีใจจนเกินไปเมื่อมีเมฆสวยงามปรากฏขึ้น ท้องฟ้าแค่รับรู้ ท้องฟ้าแค่เฝ้ามอง ท้องฟ้าเป็นแค่พื้นที่ว่างที่อิสระให้กับทุกสิ่งได้เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป คุณคือท้องฟ้านั้น คุณคือผู้รู้ คือผู้ดู คือความสงบที่อยู่เบื้องหลังพายุความคิดทั้งหมด ตอนนี้คำพูดเหล่านี้อาจจะยังฟังดูเป็นแค่แนวคิด เป็นแค่ปรัชญาที่สวยหรูจับต้องไม่ได้ แต่การทดลองในหนึ่งนาทีต่อจากนี้จะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นความจริงที่คุณสัมผัสได้ด้วยตัวเองเลย เราจะมาพิสูจน์กันว่าคุณคือท้องฟ้าจริงๆ ไม่ใช่ก้อนเมฆที่วุ่นวาย เอาละค่ะ ถึงเวลาแล้วสำหรับการทดลองหนึ่งนาทีที่จะมอบกุญแจดอกแรกเพื่อไขประตูไปสู่อิสรภาพของคุณ หาที่นั่งสบายๆได้เลย ที่ไหนก็ได้ที่คุณอยู่ตอนนี้ อาจจะบนเก้าอี้ทำงาน บนโซฟาที่บ้าน หรือแม้แต่นั่งอยู่บนพื้นก็ได้ ไม่ต้องทำสมาธิ ไม่ต้องหลับตา ไม่ต้องพนมมือ ไม่ต้องกำหนดอะไรทั้งนั้น
แค่ปล่อยร่างกายให้ผ่อนคลาย แล้วก็หายใจเข้าออกตามปกติ เหมือนที่คุณทำอยู่ทุกวัน ตอนนี้ก็ลองปล่อยให้ใจของคุณคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยได้เลย อย่างอิสระเสรี จะคิดถึงเรื่องงานที่ยังทำไม่เสร็จ คิดถึงหน้าของคนที่คุณรัก คิดถึงเพลงที่เพิ่งฟังไป หรือคิดถึงเรื่องอะไรก็ได้ที่มันอยากจะคิดขึ้นมา ไม่ต้องห้าม ไม่ต้องผลักไส ไม่ต้องพยายามทำให้หัวมันโล่ง เพราะนั่นไม่ใช่เป้าหมายของเรา ทำตัวสบายๆ เหมือนคนที่กำลังนั่งอยู่ริมหน้าต่าง แล้วก็เฝ้ามองดูรถยนต์ที่วิ่งผ่านไปมาบนถนน รถแต่ละคันก็คือความคิดแต่ละเรื่องของคุณนั่นเอง รถบางคันก็วิ่งช้า บางคันก็วิ่งเร็ว บางคันสีสวย บางคันก็เก่าคร่ำคร่า หน้าที่ของคุณในตอนนี้มีเพียงอย่างเดียวเลย ก็คือการนั่งมองดูมันเฉยๆ และนี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุดของการทดลองนี้นะคะ ทันทีที่คุณรู้ตัวว่ามีรถคันหนึ่งวิ่งเข้ามาในสายตา ทันทีที่คุณรู้ตัวว่า อะ ฉันกำลังคิดเรื่องนี้อยู่นี่นา ในเสี้ยววินาทีที่คุณรู้ตัวนั้น ให้คุณทำแค่สิ่งเดียวเท่านั้นเอง คือการละความสนใจจากรถคันนั้น แล้วหันกลับมารู้สึกถึงลมหายใจของตัวเอง แค่ลมหายใจเข้าหนึ่งครั้ง ให้รู้ว่ากำลังหายใจเข้า และลมหายใจออกหนึ่งครั้ง ให้รู้ว่ากำลังหายใจออก แค่หนึ่งรอบเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว เมื่อทำเสร็จแล้วก็ให้ปล่อยใจกลับไปสบายๆ กลับไปเฝ้ามองดูถนนในใจของคุณต่อ ถ้าหากมีรถคันใหม่วิ่งเข้ามาอีก ก็ให้ทำเหมือนเดิมเลย แค่รู้ตัวแล้วก็กลับมารู้ลมหายใจหนึ่งครั้ง ลองทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เป็นเวลาหนึ่งนาทีนะคะ เอาละค่ะ ครบหนึ่งนาทีแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเกิดขึ้นเลยนี่นา ความคิดมันก็ยังคงเยอะแยะวุ่นวายเหมือนเดิม ซึ่งนั่นเป็นเรื่องปกติอย่างที่สุดเลย แต่ลองถามตัวเองดีๆอีกครั้งนะ ในช่วงหนึ่งนาทีที่ผ่านมา มีแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวไหม ที่คุณรู้สึกตัวว่ากำลังคิดเรื่องอะไรบางอย่างอยู่ เสี้ยววินาทีสั้นๆ ที่คุณเหมือนตื่นขึ้นมาจากภวังค์ แล้วก็เห็นความคิดของตัวเอง เหมือนกำลังมองคนอื่นอยู่ วินาทีที่คุณเห็นมัน แล้วดึงความรู้สึกกลับมาที่ลมหายใจได้ ถ้าคุณมีประสบการณ์นั้น แม้จะแค่ครั้งเดียว หรือแค่แวบเดียวก็ตาม ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพราะนั่นคือครั้งแรกในชีวิตที่คุณได้ทำลายเรื่องโกหกที่ยิ่งใหญ่ลงแล้ว นั่นคือการพิสูจน์ที่คุณหามาได้ด้วยตัวเองเลย ว่าคุณไม่ใช่ความคิดของคุณ
ในวินาทีที่คุณเห็นความคิด มันคือหลักฐานชั้นดีที่บอกว่า ผู้เห็นกับสิ่งที่ถูกเห็น มันเป็นคนละสิ่งกัน คุณไม่ได้เป็นรถยนต์คันนั้น แต่คุณคือคนที่นั่งอยู่ริมหน้าต่าง คุณไม่ใช่ก้อนเมฆก้อนนั้น แต่คุณคือท้องฟ้าที่เพิ่งเห็นก้อนเมฆลอยผ่านไป นี่คือการเห็นจิตครั้งแรกของคุณนะ เป็นการค้นพบที่สำคัญที่สุดที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาล แล้วทำไมการเห็นสิ่งนี้แค่ครั้งเดียวถึงได้สำคัญอะไรขนาดนั้น หลายคนอาจจะถามแบบนี้ คำตอบก็คือ เพราะว่ามันคือการค้นพบอิสรภาพนั่นเอง เมื่อคุณรู้ว่าคุณไม่ใช่ความคิด คุณก็ไม่จำเป็นต้องตกเป็นทาสของมันอีกต่อไป ทีนี้พอความโกรธเกิดขึ้น คุณก็ไม่ต้องกลายเป็นไฟที่ลุกโชนไปกับมัน คุณแค่สามารถมองเห็นมันได้ เหมือนเห็นรถสปอร์ตสีแดงคันหนึ่ง ที่วิ่งผ่านหน้าต่างด้วยความเร็วสูง แล้วมันก็หายลับไปในที่สุด เมื่อความเศร้ามาเยือน คุณก็ไม่ต้องจมดิ่งลงไปในมหาสมุทรแห่งน้ำตา คุณแค่สามารถรับรู้ได้ว่า อ๋อ ตอนนี้เมฆฝนก้อนใหญ่กำลังลอยมานะ เดี๋ยวมันก็คงผ่านไปเหมือนเมฆก้อนอื่นๆนั่นแหละ
เมื่อความกังวลเกิดขึ้น คุณก็ไม่ต้องถูกมันลากเข้าไปในโลกอนาคตที่น่ากลัวอีกแล้ว คุณแค่เห็นว่ามันเป็นเพียงความคิดอีกเรื่องหนึ่งที่จิตของคุณสร้างขึ้นมาเอง กุญแจดอกสำคัญที่คุณเพิ่งค้นพบก็คือลมหายใจ ลมหายใจคือที่พักพิงที่ปลอดภัยที่สุด คือบ้านที่สงบสุขที่สุด ที่คุณสามารถกลับมาได้เสมอ ไม่ว่าพายุความคิดข้างนอกจะโหมกระหน่ำแค่ไหนก็ตาม แค่รู้ตัวแล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจหนึ่งครั้ง พลังทั้งหมดมันอยู่ในหนึ่งลมหายใจนั้น มันคือพลังของการตื่นรู้ พลังของไม่ไหลไปตามกระแส พลังของการเป็นอิสระจากเรื่องโกหกที่เราเคยเชื่อมาทั้งชีวิต จากนี้ไปคุณมีเครื่องมือที่ทรงพลังที่ตัวไปแล้วนะ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่ากำลังจะจมไปกับอารมณ์หรือความคิดลบๆ ก็แค่นำการทดลองหนึ่งนาทีนี้กลับมาใช้กับตัวเอง รู้ทันความคิดแล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจ ลองทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆ จากที่เคยเห็นแค่เสี้ยววินาที คุณจะเริ่มเห็นมันได้ชัดเจนขึ้น นานขึ้น จนวันหนึ่ง คุณจะกลายเป็นท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ ที่มองเห็นเมฆทุกลูก ลอยผ่านมาแล้วก็ผ่านไป โดยที่เมฆเหล่านั้นไม่สามารถทำอะไรท้องฟ้าได้อย่างแท้จริงเลย ในวันนั้นคุณจะได้พบกับความสงบสุขที่ไม่ได้มาจากสิ่งภายนอก แต่เป็นความสงบสุขที่อยู่กับคุณมาตลอดเวลาอยู่แล้วนั่นเอง หัวใจสำคัญของเรื่องราวในวันนี้ที่อยากให้จำเอาไว้ให้ขึ้นใจเลยก็คือ ข้อแรก คุณไม่ใช่ความคิดของคุณ แต่คุณคือผู้ที่เห็นความคิด ข้อสอง ความคิดและอารมณ์ทั้งหลายเป็นเพียงแขกที่มาเยี่ยมแล้วก็จากไป ไม่ใช่เจ้าของบ้านที่แท้จริง และข้อสาม ลมหายใจคือที่พักพิงที่ปลอดภัยที่สุดที่คุณสามารถกลับมาได้เสมอ แค่หนึ่งลมหายใจก็เพียงพอแล้ว ใครที่ได้ลองทำตามแล้วรู้สึกว่าได้เห็นอะไรบางอย่าง แม้จะแค่แวบเดียวก็ตาม ลองมาแบ่งปันกันในคอมเมนต์หน่อยนะคะ พิมพ์สั้นๆว่าเห็นแล้วก็พอ จะได้เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆคนอื่นได้ลองทำตามด้วยกัน ขอให้ดวงตาแห่งปัญญาของคุณเปิดกว้างและสว่างไสวอยู่เสมอ ขอให้คุณมองเห็นทุกความคิดเหมือนดังมองเห็นก้อนเมฆบนท้องฟ้า และขอให้คุณได้พบกับอิสรภาพที่แท้จริงที่เริ่มต้นขึ้นจากหนึ่งลมหายใจของคุณเองนะคะ ระหว่างผู้ที่กำลังคิดกับความคิดนั้น มันเป็นคนละสิ่งกันโดยสิ้นเชิงเลย และในวันนี้เราจะใช้เวลาแค่หนึ่ง